ความคิดเห็นแตกเป็นสองทางชัดเจน กลุ่มหนึ่งบอกว่ารักเมืองไทยเพราะให้โอกาส แต่อีกกลุ่มถามกลับทำไมต้องรัก แค่มาทำงานแลกเงิน มันคือผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมหรือ ความรู้สึกแบบไหนคือความจริงกันแน่ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟังด้วย วันนี้เรามาคุยกันถึงเสียงสะท้อนหลากหลายมุมมอง จากชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทย ประเด็นเรื่องความรู้สึกผูกพัน โอกาสทางเศรษฐกิจ แล้วก็การปรับตัวที่กำลังเป็นหัวข้อถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในโลกออนไลน์ ความเห็นเหล่านี้มาจากประสบการณ์ตรงของผู้คนทำให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าเราคิด เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกเลย แรงจูงใจในการมาทำงานที่ไทย เสียงที่ได้ยินบ่อยคือความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อประเทศไทย มองว่าไทยให้โอกาส ให้ความมั่นคง ให้รายได้ที่ดีกว่า ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีตัวอย่างจากคนที่ทำงานโรงงานแถบฉะเชิงเทรามาเป็น สิบ ปี เล่าว่าอยู่ที่นี่เจ้านายดูแลดี เพื่อนร่วมงานคนไทยก็ดี ชวนกินข้าว แบ่งปันกัน บรรยากาศแบบเนี้ยคือหาไม่ได้ง่าย ๆ ในบ้านเกิดหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกเชิงบวก
แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงโต้แย้งที่หนักแน่น แล้วก็ตรงไปตรงมาว่า นี่คือเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับความรักหรือความผูกพันอะไร ไทยต้องการแรงงานราคาไม่แพง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคส่วนต่างๆ ขณะที่ชาวกัมพูชาก็ต้องการรายได้ที่สูงกว่าในบ้านเกิด เพื่อส่งเสียครอบครัว มันคือความสัมพันธ์เชิงแลกเปลี่ยน ถ้าวันใดเศรษฐกิจไทยไม่ดี ไม่มีงานให้ทำ หรือมีนโยบายส่งกลับ แรงงานก็ต้องกลับ นี่คือสภาวะความเป็นจริงของแรงงานข้ามถิ่น ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ประเด็นหลักคือเศรษฐกิจ ถ้ากัมพูชามีงานที่ดี มีรายได้เพียงพอ ใครเล่าจะอยากจากบ้าน จากครอบครัว ไปเผชิญความไม่แน่นอนในต่างแดน
ฟังดูแล้วก็เป็นมุมมองที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ มีความเห็นที่พยายามจะมองตรงกลางบอกว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักยังไงก็คือเรื่องเงิน เรื่องปากท้องที่ไทยให้ผลตอบแทนสูงกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ ความรู้สึกขอบคุณต่อโอกาสที่ได้รับมันก็มีอยู่จริง แต่มันเป็นผลพลอยได้จากการที่ไทยเป็นแหล่งรายได้สำคัญ เป็นที่พึ่งพิงในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ครอบครัว มากกว่าจะเป็นความรักต่อประเทศในแบบอุดมคติ การที่คนหนึ่งรู้สึกขอบคุณนายจ้างหรือเพื่อนร่วมงานคนไทย ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนบุคคล ไม่ได้หมายความว่าพวกเขารู้สึกผูกพันกับประเทศไทยในภาพรวม
ถูกต้อง การแยกแยะระหว่างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญ ความรู้สึกขอบคุณนายจ้างที่ใจดีหรือเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง แต่ไม่ควรตีความเหมารวมไปถึงความรู้สึกต่อประเทศโดยรวมทั้งหมด เพราะแรงผลักดันพื้นฐานที่สุดคือความจำเป็นทางเศรษฐกิจ การแสวงหาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน
ทีนี้พอเข้ามาทำงานอยู่ในไทยนานวันเข้า ก็เกิดประเด็นถัดมาที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน คือเรื่องการปรับตัวและอัตลักษณ์ มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์คนที่อยู่ไทยนานๆ จนพูดไทยคล่องปร๋อ บางครั้งคล่องกว่าภาษาเขมรด้วยซ้ำ หรือการโพสต์แสดงความเห็นต่างๆในโซเชียลมีเดียเป็นภาษาไทยทั้งหมด ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า คนเหล่านี้กำลังหลงลืมรากเหง้า ลืมความเป็นตัวเองไปหรือเปล่า
ประเด็นนี้ซับซ้อนมาก มีการโต้แย้งกลับอย่างมีเหตุผลว่า การปรับตัวทั้งภาษาและวัฒนธรรม เป็นทักษะจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความอยู่รอดในสังคมใหม่ การเรียนรู้ภาษาไทยช่วยให้สื่อสารกับนายจ้างเข้าใจ ลดความผิดพลาดในการทำงาน สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้ราบรื่น เข้าใจกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในที่ทำงานและในสังคม การไม่ปรับตัวเลยต่างหากที่อาจนำไปสู่ปัญหา ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งเสี่ยงต่อการตกงาน เพราะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ มันไม่ใช่การลืมกำพืช แต่เป็นการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสภาพแวดล้อมใหม่
มีตัวอย่างที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงกันบ่อยๆ เช่น กรณีที่บางคนโพสต์ Facebook อวยพรวันเกิด หรือแสดงความขอบคุณเจ้านายคนไทยอย่างสม่ำเสมอ แต่แทบไม่เคยโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเกิดครอบครัวหรือวัฒนธรรมกัมพูชาเลย หรือกรณีที่พอกลับไปเยี่ยมบ้านที่กัมพูชาก็ยังติดพูดภาษาไทยกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง พฤติกรรมเหล่านี้ถูกมองจากคนบางกลุ่มว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เหมือนพยายามจะเป็นคนไทยจนลืมตัวตนเดิมไป เพียงเพราะได้ทำงานได้เงินเดือนที่ดีกว่า
แต่ในมุมกลับกันก็มีเสียงปกป้องว่า การซึมซับวัฒนธรรมและภาษาของสถานที่ที่ไปอาศัยอยู่เป็นระยะเวลานานๆ ถือเป็นเรื่องธรรมดาของการย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม การอยู่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี ย่อมต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต การพูด การแต่งกาย หรือรสนิยมบางอย่างไปบ้างเป็นปกติ สิ่งที่คนให้ความสำคัญและเป็นตัวชี้วัดที่แท้จริง อาจไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินอย่างภาษาที่ใช้โพสต์ หรือสำเนียงการพูด แต่คือการที่พวกเขายังคงระลึกถึงครอบครัวที่รออยู่ที่บ้านเกิด ยังคงส่งเงินเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ลูกเมียอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ยังคงรักษาความผูกพันกับรากเหง้าทางสายเลือดและวัฒนธรรมในรูปแบบอื่น ๆ หรือไม่ การตัดสินคนเพียงแค่เปลือกนอก อาจทำให้เรามองข้ามความรับผิดชอบ และความผูกพันที่เขายังมีต่อครอบครัวและบ้านเกิดไป
ดังนั้นประเด็นสำคัญอาจไม่ใช่แค่ว่าปรับตัวหรือไม่ปรับตัว แต่คือสมดุล ระหว่างการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและการทำงาน กับการรักษาอัตลักษณ์และความผูกพันกับบ้านเกิด ซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการแสดงออก และให้น้ำหนักแตกต่างกันไป ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว กลับมาที่ปัจจัยพื้นฐานที่ขับเคลื่อนการย้ายถิ่นฐาน ความเห็นส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์ต่างเน้นย้ำไปในทิศทางเดียวกันว่า โอกาสทางเศรษฐกิจในกัมพูชายังแตกต่างจากไทยค่อนข้างมาก โดยเฉพาะเรื่องรายได้ ค่าจ้างในไทยสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด บางคนบอกว่าสูงกว่า สองถึงสาม เท่า ทำให้พวกเขาสามารถส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัว เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่บ้านได้อย่างมีนัยสำคัญ
มีการเปรียบเทียบตัวเลขรายได้ให้เห็นภาพชัดเจน เช่น งานใช้แรงงานทั่วไปในกัมพูชา อาจมีรายได้ต่อวันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทไทย แต่หากมาทำงานประเภทเดียวกันในไทย รายได้ต่อวันอาจสูงกว่านั้นมาก แม้จะหักค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพในไทยที่สูงกว่าแล้วก็ตาม ส่วนต่างก็ยังคงเหลือพอที่จะส่งกลับบ้านได้จำนวนหนึ่ง ในขณะที่เมืองใหญ่อย่างพนมเปญแม้จะมีโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ค่าครองชีพก็สูงตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าเช่าที่พักอาศัยทำให้การเก็บเงินหรือส่งเงินกลับบ้านเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไป งานในโรงงานอุตสาหกรรมในกัมพูชาก็มี แต่ค่าจ้างก็ยังต่ำกว่าในไทยอย่างมีนัยยะ การตัดสินใจข้ามแดนมาทำงานในไทยจึงเป็นทางเลือกเชิงเศรษฐกิจที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับหลายคนณเวลานั้น ไม่ใช่เพราะความพึงพอใจในประเทศอื่นมากกว่าประเทศตนเอง
มีเสียงสะท้อนจากคนที่เคยทำงานร้านอาหารเล็กๆ ในชนบทของกัมพูชา เล่าว่ารายได้ต่อวันแค่ร้อยกว่าบาท แทบไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว พอเห็นเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องที่ไปทำงานในไทย สามารถส่งเงินกลับมาได้เดือนละหลายพันบาท ช่วยให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกๆได้เรียนหนังสือมีอนาคตที่ดีกว่าเดิม ก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะไปบ้าน ไม่ใช่เพราะต้องการทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน แต่เพราะต้องการหนีความยากลำบาก ต้องการสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับครอบครัว ถ้ายังอยู่ที่เดิม ทำงานแบบเดิม ก็มองไม่เห็นหนทางที่จะยกระดับความเป็นอยู่ได้
ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางโอกาสภายในประเทศกัมพูชาเองก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเช่นกัน คนจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะผู้ที่มาจากพื้นที่ห่างไกล หรือขาดการศึกษา ขาดเส้นสายทางสังคม ก็ยากที่จะเข้าถึงตำแหน่งงานที่ดี มีรายได้สูงในประเทศ โอกาสมักกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ หรือต้องเป็นผู้ที่มีเครือข่ายทางสังคมที่ดี หรือจบการศึกษาสูงจากสถาบันที่มีชื่อเสียง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่มาจากครอบครัวเกษตรกร หรือแรงงานนอกระบบ การเดินทางมาทำงานในไทย จึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ แต่ยังรวมถึงการได้เรียนรู้งาน ทักษะฝีมือใหม่ๆ ที่ไม่สามารถหาได้ง่าย ๆ ในบ้านเกิด เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตทั้งของตนเองและครอบครัว
การที่แรงงานจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่มีทักษะฝีมือ มีประสบการณ์ ออกไปทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในไทยเป็นระยะเวลานาน บางคนอยู่เป็น สิบ สิบ ปี ก็ทำให้เกิดความกังวลอีกด้านหนึ่ง นั่นคือผลกระทบต่อประเทศกัมพูชาเอง มีความเห็นแสดงความเป็นห่วงว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ภาวะสมองไหล หรือการสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพไป คนเหล่านี้ควรจะเป็นกำลังสำคัญในการกลับไปพัฒนาประเทศ แต่กลับไปสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอื่นแทน
นั่นเป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลในระยะยาว การสูญเสียแรงงานที่มีทักษะและประสบการณ์ย่อมส่งผลกระทบต่อศักยภาพการพัฒนาของประเทศต้นทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองเหรียญอีกด้านคือ เม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่แรงงานเหล่านี้ส่งกลับประเทศ หรือที่เรียกว่าเงินส่งกลับ เงินส่วนนี้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน และชุมชน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทห่างไกลทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย การลงทุนขนาดย่อม เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานราก ชุมชนเล็กๆจำนวนมากพึ่งพิงรายได้จากเงินส่งกลับส่วนนี้ในการดำรงชีวิต มันคือกลไกการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อน และปฏิเสธไม่ได้ระหว่างสองประเทศ แม้จะมีต้นทุนเรื่องการสูญเสียทรัพยากรบุคคลก็ตาม
เหมือนเป็นดาบสองคม ด้านหนึ่งคือการสูญเสียคนเก่ง แต่อีกด้านคือเงินที่ส่งกลับมามาช่วยพยุงเศรษฐกิจฐานรากไว้
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ความสามารถในการแยกแยะของแรงงานแต่ละคน ความเห็นส่วนหนึ่งในโลกออนไลน์ชี้ว่า แรงงานกัมพูชาจำนวนไม่น้อย สามารถแยกแยะประเด็นปัญหาระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือกระแสชาตินิยมที่อาจเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ออกจากความสัมพันธ์ส่วนตัวที่พวกเขามีกับคนไทยทั่วไปได้ พวกเขามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของระดับนโยบาย หรือกลุ่มคนบางกลุ่ม ไม่ใช่คนไทยทั้งหมด ในชีวิตประจำวัน พวกเขายังคงมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับนายจ้าง เพื่อนร่วมงานหรือคนไทยที่พบเจอทั่วไป ยังคงมีความรู้สึกเป็นมิตร ไม่ได้นำความขัดแย้งระดับมหภาค มาปนเปกับความสัมพันธ์ในระดับจุลภาค
นั่นแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะในการมองปัญหา พวกเขามองว่าไทยกับกัมพูชาเป็นเหมือนเพื่อนบ้านติดกัน ย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา แต่โดยพื้นฐานแล้ว ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างต้องพึ่งพาอาศัยกัน ไทยต้องการแรงงาน กัมพูชาต้องการแหล่งรายได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะไม่เข้าไปผสมโรงกับกระแสความขัดแย้งที่ถูกจุดขึ้นมา เพราะตระหนักดีว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ และหน้าที่การงานของตนเอง เรื่องราวและความคิดเห็นทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของชีวิตผู้คน ที่ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินเพื่อความอยู่รอด และอนาคตที่ดีกว่าของตนเองและครอบครัว พวกเขาต้องรักษาสมดุลระหว่างความผูกพันที่มีต่อบ้านเกิดเมืองนอน กับแรงดึงดูดจากโอกาสทางเศรษฐกิจในต่างแดน การตัดสินใจแต่ละอย่างล้วนมีเหตุผลรองรับ มีต้นทุนที่ต้องจ่าย และมีผลกระทบตามมา
การพยายามเข้าใจความเข้าใจมุมมองที่หลากหลาย โดยไม่ด่วนตัดสินใครจากมาตรฐานหรือมุมมองของเราเพียงด้านเดียวเป็นสิ่งสำคัญ การตำหนิว่าทำไมไม่รักชาติ ไม่กลับไปพัฒนาบ้านเกิด หรือทำไมปรับตัวจนเหมือนคนไทยไปหมด อาจเป็นการมองข้ามความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ สังคม และโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกัน ที่แต่ละคนต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน ความจำเป็นในการเอาตัวรอด การดิ้นรนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เป็นแรงขับเคลื่อนที่ส่งพลังอย่างยิ่ง
การเดินทางข้ามพรมแดนเพื่อแสวงหาโอกาส ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่คือเรื่องราวชีวิตของผู้คนที่มีความฝัน ความหวังและความรับผิดชอบ การทำความเข้าใจมิติเหล่านี้ อาจทำให้เรามองปรากฏการณ์แรงงานข้ามถิ่นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องคุยให้ฟังด้วย